จูงการและสวัสดีแม่เอาบอบองกรุบกรุบคะเนียสวัสดีจากออสซี่นะคะ แล้วก็ฝากสวัสดีไปยังเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่และเพื่อนในอนาคตด้วยค่ะ มาโปนจ๋าเห็นวิวรอบๆเนียงงานะคะ เมื่อวานสองสามคลิปที่แล้วเนียงงายังอยู่ที่รัฐเพิร์ธแล้วก็อยู่ในบ้านปูนอยู่เลย แต่เดี๋ยวนี้หงาย้ายมาอยู่ในป่าได้อย่างไร เป็นเพราะว่าเนียงงาจิตคอโมจ้ะ <laughs> เป็นเพราะว่าหงาย้ายจากรัฐเพิร์ธมาอยู่รัฐวิกตอเรียในตัวเมืองเมลเบิร์นอย่างเป็นถาวรแล้ว เดินทางมา อ่าสองวันที่แล้วค่ะ แต่ว่านอนอยู่ในตัวเมืองเมลเบิร์นสองคืนที่โรงแรม แล้วก็ได้โทรศัพท์มาหาแม่สามีว่าจะมาเยี่ยมแกในช่วงเทศกาลของอีสเตอร์ค่ะ ก็เลยมาถึงเมื่อวานแล้วค่ะ มาถึงเนี่ยคือที่ดิน ที่สวนของแม่สามีจ้ะบองปะโอน แม่สามีอายุเกือบเก้าสิบแล้วค่ะ มีลูกทั้งหมด โอ้ยเดี๋ยวก่อนนะคะท่านผู้ชมคะก่อนที่จะไปฟังอะไรอะไรเป็นอะไรแล้วหรอคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกด subscribe ออยในงาพองเดอร์บองปะโอน อากาศตอนนี้ฝนระรึมระรึม อากาศประปรายฝนตกประปรายแต่งาก็ยังมีความสนุกสนานที่จะไม่อยู่ในบ้านมา คุยกับท่านผู้ชมในสวนให้ท่านผู้ชมได้ดูวิวรอบๆไปกับงานะคะ เดินทางจากตัวเมืองเมลเบิร์นมายัง บ้านแม่สามีนี้ใช้เวลาสองชั่วโมงสามสิบนาทีจ้ะ ถ้าไม่พักข้างทางเนาะ ก็ สองชั่วโมงสามสิบแต่ถ้าพักข้างทางก็สามชั่วโมง อ่าที่ที่แกอยู่ตรงนี้เรียกว่า South Gippsland จ้ะ แต่แกอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้ หมู่บ้านแห่งนี้เป็นชุมชนเล็กๆค่ะ บ้านหลังนู้นนู้นนู้นก็ติดติดกันเป็นหมู่บ้านเล็กๆ แต่ก็มีเครื่องอำนวยความสะดวกทุกอย่าง บ้านที่แกอาศัยอยู่ตรงนี้เป็นบ้านของลูกชายคนที่สามค่ะ ตัวถ้าจะออกไปช้อปปิ้งก็ ห่างจากตัวบ้านไปในตัวตลาดเนี่ยประมาณ ยี่สิบห้า นาทีจากบองปะโอนจ้า หงาถ่ายทำอยู่ตรงนี้เป็นสวนของแก แกชอบทำสวนและแกก็พักอยู่อาศัยอยู่แค่คนเดียว ลูกหลานก็เลยอยู่ไปซอยหนึ่งแล้วก็อยู่หมู่บ้านข้ามภูเขาลูกนี้ไปอีกหนึ่งบรรยากาศดีเนาะจ้าบองปะโอนมือวะ เห็นไหมคะข้างหลังหงาเนี่ย สวยมากเลยวิวทิวทัศน์ อากาศหนาวจ้าบางปะโอนวันนี้ สิบเก้า องศา แล้วก็ฝนตกประปราย แต่ถ้าฝนไม่ตกแดดออก สิบเก้า องศาเนี่ยเป็นอะไรที่พอดีมาก เหมือนอยู่ในอุณหภูมิ ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า องศาเลยค่ะ บรรยากาศก็สวยเนาะ ผู้คนใน ภาคนี้ในในในเขตจังหวัดนี้ประกอบอาชีพ วัวนมขายวัวขายน้ำนมให้กับ บริษัทยักษ์ใหญ่นำไป ขายค่ะนมนมวัวแท้ๆนะคะท่านผู้ชมจ๋า หนึ่งในนั้นแม่สามีก็ย้ายมาจากอิตาลี ต้นกำเนิดต้นฉบับแกย้ายมาจากอิตาลีเมื่อสมัยหกสิบปีที่แล้วแกอพยพมาเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องแกก็ย้ายมาแล้วก็ตั้งถิ่นฐานอยู่ในคนละที่ในหมู่บ้านนี้แหละค่ะแต่ว่าอยู่คนละไร่อยู่คนละที่แต่แกน่ะเกษียณอ่า ทำอาชีพรีดนมวัวขายมาเลี้ยงลูกจนโตมาแล้วแต่จะให้ลูกเอาลูกไม่มีใครเอาแกก็เลยขายให้กับข้างบ้านไป ท่านผู้ชมคะมองทางนี้มา ตรงนี้เป็นอะไรล่ะคะตรงนี้นี่น่ะตรงขาวๆเนี่ยเป็นที่เก็บสัมภาระทรัพย์สมบัติตั้งแต่สมัยลูกเล็กๆก็ไม่ทิ้งเนาะ ถ้าเป็นบ้านเราเนี่ยขายของเก่าไปแล้ว อันนั้นเป็นฟาร์ม next door นะคะท่านผู้ชมจ๋าแต่ว่ามันเป็นที่เก็บน้ำนม ฤดูนี้เป็นฤดูใบไม้ร่วงค่ะท่านผู้ชมค่ะย่างกรายเข้าสู่ฤดูหนาวอากาศก็ลดลงลดลงตอนนี้มันมันเหี่ยวอยู่ค่ะท่านผู้ชมมีฤดูใบไม้ร่วงใบไม้ผลิใบไม้เหี่ยวใบไม้เริ่มจะร่วงเหมือนคนนี่แหละค่ะท่านผู้ชมจ๋า อันนี้เป็นสวนผักของแกจ้ะปลูกผักตั้งแต่ งานพาดูข้างหลังก่อนนะคะตอนนี้ฝนตกปลายๆค่ะ เดี๋ยวให้หยุดฝนตกก่อนน่าจะพาเดินดู ดูต้นไม้ไปก่อนเนาะ อันนี้คล้ายๆต้นดอกกุหลาบนะคะท่านผู้ชมมาอยู่ชอบอากาศร้อนแล้วก็ทนแดดทนฝนได้นาน เป็นดอกช่อเดียวเป็นก้านเป็นช่อออกมาแบบนี้ สวย บางคนผู้หญิงเขาก็ใช้เป็นช่อดอกไม้แต่งงานก็ได้เพราะแต่มันหนัก ถือทั้งวันถ่ายรูปก็หนัก อยู่ในกระถาง อันนี้ก็สวยมีหลากหลายสีจ้าบองปโอนจ้ามีสีทุกเกือบทุกสีเป็นทุกพุ่มเป็นดอกไม้ประดับเป็นพุ่มเป็นใช้เป็นทางเดินเป็นรั้วเป็นอะไรปลูกสลับสีจะงามมาก บรรยากาศวัว อากาศดีทุกวันทุกวันเลย สามีล้างจานอยู่ อันนี้ลูกสาวเสื้อขาวยกมือขึ้น อันไหนลูกคนอื่นยกมือขึ้น กางเกงสีเหลืองลูกชาวบ้านเนี่ยลูกครึ่งเนี่ยเลขสิบเอ็ด เหมือนกันเลยจ้าลูกสาวของเพื่อนพอแล้วลูกพอแล้ว ใส่รองเท้าก่อนค่ะ พาลูกสาวของเพื่อนมาเล่นด้วย จะอยากเข้าไปเล่นในรถกัน รถเปิดแล้วลูก นั่นเป็นโรงใหญ่จ้ะโรงโรงเก็บ โรงเก็บข้าวของเครื่องใช้ตั้งแต่สมัยลูกเล็กๆแกก็ยังเก็บไว้รวมถึงไม้ซากปรักหักพังนี่ย้ายมาจากบ้านเก่ามาบ้านใหม่เนี่ยถ้าเป็นบ้านเรานะมีคนมาเก็บข้าวอาของ อ่าของเก่าไปแล้วจ้ะแต่ที่นี่ก็มีก็ต้องจ่ายรัฐบาลแพงมากแกก็เลยเก็บไว้ นี่จ้ะทางเข้าจ้า หมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านเล็กๆนะคะ มีผู้คนอาศัยอยู่ไม่ถึงสองร้อยหลังคาเรือน ลูกสาวคนที่สีนั่นเลยอยู่เลยซอยไปอีก อันนี้ทางเข้าค่ะถ้าเลี้ยวมาจากขวามือ มาจากเมลเบิร์นแต่ถ้าไปตลาดไปทางนู้น ติดถนนหลวงค่ะ ก็จะเป็นหมู่บ้านที่ว่าใครมาจากในเมืองเขา มาท่องเที่ยวเนาะตากแคมปิ้งตากบ้านบางคนเขาก็ซื้อบ้านไว้เป็นที่พักตากอากาศ เนี่ย เอามาแคมปิ้งกันแบบนี้แหละจ้ะ จับแล้ว เออ ส่วนบ้านหลังนี้ คนซื้อเจ้าของไม่รู้เป็นคนที่ไหนแต่ว่าปล่อยให้คนชาวแรงงานต่างชาติทางฝั่งยุโรปเขามาทำวีซ่าเกี่ยวกับงานอ่าทำงานด้วยท่องเที่ยวด้วยทำงานฟาร์มด้วยจ้ะเขาก็ได้วีซ่าหมดเขาก็เลยกลับประเทศเขา มันก็เลยว่างแล้วรอคนมาเช่าใหม่ ติดถนนจ้ะ ทางไปตลาดทางนู้นมาจ้าเที่ยวกับบุหงาเลยค่ะ ดอกกุหลาบจ้า บ้านหลังนี้เป็นบ้านทรงสมัยโบราณ รู้ได้อย่างไรล่ะคะรู้ได้จากการ บันทึกไว้ในโฉนดการซื้อขายและประวัติการก่อสร้างจ้านี่ค่ะเป็นบ้านแบบโบราณหลังคานี่ก็เปลี่ยนใหม่นะคะแต่ก่อนมันเป็น ซากปรักหักพังทั้งหลังคาแล้วก็เฉลียงหน้าบ้านส่วนฝาบ้านที่เป็นไม้นี่ไม่ได้เปลี่ยน ทำการเปลี่ยนต่อเติมโดยแม่พี่สาวคนที่สองนี่จ้าดอกกุหลาบจ้าแม่สามีชอบดอกกุหลาบมากเลยแม่ย่า ต่อมาก็คือดอกคาเมเลียค่ะคาเมเลียตรงนี้เป็นสีแดง สีชมพูแดงๆ ความเด่นของเขาคืออะไรเหรอคะความเด่นของเขาก็คือ ท่านผู้ชมขาเขาเอาไปทำ buttonhole เวลาแต่งงานเป็นพื้นรองเป็น buttonhole พื้นรอง ใส่ดอกไม้ อย่างเช่นเนี่ยยกตัวอย่างให้ทำให้ดูเนาะ เนี่ยค่ะ จะเป็นแบบนี้ ปักใส่กับคนแต่งงานถ้าใครไม่รู้ก็ลองแต่งงานดูนะจ๊ะบอปวนจ๋า อันนี้มีเป็นสีชมพูอันนี้เป็นสีขาว ดอกมีความมันแล้วก็แข็ง ใบใหญ่จะสวยมากเลย จ้านี่เฉลียง อันนี้พี่สาวคนที่สองต่อเติมใหม่อันนี้ดอกใหญ่ต้นใหญ่แล้วสีชมพูแต่ว่า มีหลากหลายพันธุ์ค่ะหลากหลายสีด้วยสีชมพูเนี่ยมีแบบเป็น ไม่มีกลีบซ้อน ไอ้ยะไอ้ยะ มาลูกมามาเดินชมรกชมไม้กับแม่เร็ว คาเมเลียอันนี้เป็นสีขาวกับสีชมพูอันนี้หน้าบ้านจ้า แต่ว่าคนส่วนมากเข้าทางข้างบ้านแล้วก็จอดรถไว้ข้างบ้านเข้าทางหลังเลยชอบข้างหลัง เป็นทรงโบราณโบราณจ้าร้อยกว่าปี อันนี้สีขาวสีขาวก็ไม่มีกลีบซ้อน สวยงามอันนี้ นี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะเขาจะทำแบบนี้กัน ในงานเธอเอามือด้วยนี่ ใบสวยมากเลย เขาทำเป็นพื้นของ นี่มาดูสีชมพูค่ะมาดูประเภทของสีชมพูสีชมพูกลีบซ้อนจ้า โอ้นี่จากกลีบมันซ้อนกัน มันซ้อนกันแบบนี้แต่ว่าสีขาว มันไม่ซ้อนจ้ะบ้านทรงโบราณนี่เป็นแบบนี้เลยจ้า แม่สามีอาศัยอยู่คนเดียว ถามว่าพ่อสามีไปไหนท่านเสียตั้งแต่ ชูใจลูกสาวคน ท้องได้สี่เดือนสิบสองปีแล้วจ้ะเนี่ยแกชอบมากเลยเนี่ยอันนี้แต่ถ้ามันโตขึ้นสวยสวยเนาะ คล้ายๆต้นนู้นนะ มันเป็นทางเข้าอันนี้ทางเข้าแบบ แบบด้านหน้าเนาะแต่ไม่มีใครเข้าเขาจะเข้าแต่ข้างๆ บ้านทรงโบราณจ้า เนี่ยยังเป็นพุ่มอยู่เลย สวย แต่ก่อนพากันอยู่โน้นเข้าไปในซอยเข้าไปอีกประมาณสองกิโลค่ะฟาร์มเก่าฟาร์มใหญ่ ฟาร์มนั้นละขายเมื่อประมาณสิบห้าปีที่แล้วจ้ะ ไม่มีลูกใครสืบทอดเจตนารมณ์อันนี้ก็ทำให้มันมีประโยชน์ด้วยการปลูกถั่วค่ะ ตอนนี้เป็นฤดูใบไม้ร่วงโรยตามกาลเวลา ตอนนี้ก็กำลังเหี่ยวแห้งต่อไปก็จะเป็นฤดูหนาวมาก มีทั้งฤดูหนาวฤดูร้อนฤดูฝนฤดูใบไม้ร่วงใบไม้เหี่ยวใบไม้แห้งใบไม้กำลังจะเหี่ยวแห้งนะจ๊ะ นี่จ้าคาเมเลีย อันนี้ก็เป็นดอกไม้ประดับเช่นเดียวกันค่ะดอกจะเป็นสีขาวสวย แต่ว่าดอกหอมหอมกลิ่นอยู่ในต้นออกมาข้างนอกเด็ดปุ๊บแห้งเหี่ยวปั๊บ นี่ก็ถั่วถั่วของแกก็จะแบบว่า แกะใส่ช่องฟรีซไว้ค่ะถั่วนี่กินเป็นปีเลยนี่ ขนาดรั้วของชาวบ้านแกยังเอาทำให้เป็นผลประโยชน์ด้วยการปลูกถั่ว บ้านงาเรียก snake snake จ่าบอกโอน อันนี้ต้นอะไรก็ไม่รู้ดอกร่วงโรยตามกาลเวลาแล้วจ้า โอ้ ภาษาอังกฤษเขาพูดเล่นว่าต้นไม้แก้ผ้า <laughs> อันนี้ต้น olive oil จ้าต้นมะกอก แกชอบมากเลยใส่น้ำมันมะกอกตลอดเลย ทำอะไรทำสลัดแกก็ใช้น้ำมันมะกอกแล้วน้ำมันมะกอกแกก็อร่อยด้วยนะ แล้วเอาไปดองนะคะท่านผู้ชมอยู่ได้เป็นปีเป็นชาติไงก็ชอบกินเหมือนกันอันนี้ต้นองุ่นแต่ว่าเป็นพันธุ์อะไรก็ไม่รู้สีส้มสีแดงสีเหลืองแต่ไม่มีสีขาวนะองุ่นองุ่น อันนี้ต้นอันนี้ไงไม่แน่ใจว่าเป็นต้นพลัมหรือเปล่าถ้าเป็นต้นพลัมแกชอบกินลูกพลัมหรือก็ลูกพีชมากเลย ทุกอย่างปลูกเองนะคะท่านผู้ชมค่ะไม่ซื้อกินหรอกค่ะ เนี่ยถั่วแม้แต่รั้วยังทำเป็นประโยชน์แม่ย่า อันนี้ต้นเลมอนนะคะ บ้านงาเรียกโกรยโกรยโกรยให้น้ำคล้ายๆน้ำมะนาวเนาะออกรสเปรี้ยวๆเหมือนกันโกรยค่ะโกรยโกรย มือโกรย ร่วงตามสภาพนะจ๊ะไม่ได้รับการบำรุงอยู่นานแล้ว นี่จ้าลูกบัวแม่บัวไร่ใครไร่มันนะเคยคิดแล้วก็สงสัยเหมือนกันนะคะว่าทำไมขึ้นไปอยู่บน บนอ่าที่สูงแล้วถ้า เตะขาตัวเองมันไม่หล่นลงมาเนี่ย <laughs> อันนี้งาคิดเอง นะจ๊ะ นี่มะเขือเทศจ้ามีรุ่นเขียวนี่สีเขียวเยอะมากเลยนี่ มะเขือเทศจ้าบอกโอน นั่นต้นผักกาดจ้าผักกาดผักกาด อันนี้ก็น่าจะเป็นโกรยน่าจะเป็นเลมอนนะ อันนี้ต้นมะเขือเทศรุ่นใหญ่ รุ่นใหญ่เนาะ อันนี้ต้นเชอรี่จ้า ช่วงนี้ต้นเหี่ยวต้นแห้ง ก็เลยเริ่มแล้วเริ่มเน่าแล้วจ้าเริ่มเริ่มใบร่วงไม่ใช่เน่า อันนี้ต้นอะไรเนี่ยไม่รู้จัก อันนี้ค่ะมะเขือเทศ ตกอย่างนี้แหละค่ะ ตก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 ไม่มีใครมาเก็บกินให้แต่ลูกไปเก็บ ลูกก็เบื่อกินแต่ของแบบนี้ไม่ให้กินแต่ของแบบนี้ไม่ถึง เบื่อแล้วเนาะแกทำเองมาตั้งนานแล้ว นี่ก็โกรย อันนี้คะน้าคะน้าเอ้ย คะน้าฝรั่งนะเนี่ย อันนั้นรุ่นใหญ่เห็นไหมจ้ามะเขือเทศรุ่นใหญ่แถวนี้รวงนี้มะเขือเทศรุ่นใหญ่อันนี้โหระพาฝรั่งนะกลิ่นฉุนแรงมากเลยแต่ก็หอมนะ อันนี้ต้นกระเทียมจ้ากระเทียมก็ปลูกเอง ส่วนรวงนี้ก็เป็นถั่วค่ะคนอิตาลีชอบกินถั่ว อันนี้ผักค่ะของชอบเลย ไม่ใช่ผักพริก โอ้โหงามมากเลยอ่ะ สวย ของแกปลูกเองสดสดนะบองประโอนเวลาหงามาที่ไรหงาเก็บไปหงาจะเก็บเองแกจะปล่อยให้หงาเก็บเอาไปแจกเพื่อนๆแล้วไม่ใส่ตู้เย็นอากาศอย่างเงี้ยอยู่ได้ประมาณสี่อาทิตย์นั่นน่ะ ถ้าแกกินไม่ไหวแกก็ใส่ช่องฟรีซไว้ทุกอย่างจ้ะ เก็บก่อนฤดูมัน ผักอันนี้อร่อยมากเลยต้มนานๆแกทำอร่อย อันนี้สลารีเนาะ คล้ายๆต้องโกบ้านเรา มันกับผัก ชมสวนแม่ย่าไปด้วยกันจ้า ร่องนี้ก็มะเขือเทศอันนี้ไง ผลมันเป็นแบบนี้จ้า สแน็คสแน็ค ข้าวโพดนี้เมล็ดเนี้ยเก็บไว้นะเนี่ยปีหน้าปลูกใหม่ โอ้ฝนตกแล้วอันนี้คะน้าคะน้าฝรั่งเนาะคะน้าออสซี่ นี่เหมือนกัน ปลูกได้สวยงามมาก ไม่ซื้อกินนะจ๊ะแม้กระทั่ง มันฝรั่งแกก็ปลูกเองมันเขียวแล้วกินไม่ได้ห้ามกินนะถ้าออกเขียวๆอันนี้ปฏิปฏิพริกพริกพริก ว้าว พริกอันนี้ไม่เผ็ด เผ็ดอยู่แต่เผ็ดสำหรับฝรั่งเนาะ แต่สำหรับงางาเก็บไปกินเมื่อวานก่อน มันมันเผ็ดไม่สู้ พริกอ่าเวียดนาม สวยสดอร่อย พริก อันนี้น่าจะเป็นต้นพีชแกชอบต้นพีชกินลูกพีช เขือเทศไปยางทางใดก็พอแต่บะเขือเทศ อันนี้ต้นฝรั่งเขาชอบกินไม่รู้ว่าต้นอะไรไงก็ไม่รู้เหมือนกันใครรู้บอกด้วยนะ อันนี้อะไรเนาะ ไงเห็นคนที่นี่เขากินกันเดี๋ยวสักวันไงจะลองกินดู คล้ายๆต้นหม่อนน่ะ อาหารแกก็ไม่เอาไปทิ้งนะแกจะหมักไว้เป็นปุ๋ย เศษอาหาร อันนี้ฟักทองค่ะฟักทองปั้มกันปั้มกัน อร่อยค่ะฟักทองปลูกเอง ทุกอย่างโฮมเมดเลยจ้าบางโอนจ้าฝนตกแล้ว เข้าไปในร่ม อันนี้แอปเปิลเขียว ถ้าลูกมันเหลือเยอะมาก ฝนตกฝนตก ฝนตกแดดออกมีสี่ฤดูจ้ะเดี๋ยวมันก็หยุด เดินไป ถ้าลูกพีชกับแอปเปิลเยอะมากผลไม้ทุกอย่างแกก็เอาไปแปรรูปเป็นแจมค่ะ รสหวานหวาน นี่เป็นที่เก็บของเก่าจ้าบอโอนจ้า ชมวิวไปด้วยด้วยกันเนาะ จ้าคลิปนี้ก็ขอจบการแสดงแต่เพียงเท่านี้เดินเหนื่อยไปด้วยกันก็ให้ท่านผู้ชมพักผ่อนดื่มกาแฟเย็นๆก่อนนะคะขอบคุณมากเลยที่เข้ามา ดูช่องบุหงา ก่อนจากไปก็ขอขอบคุณมากๆนะคะให้ทุกวันเป็นวันที่ดีจุงกะและสวัสดีจ้า